แต่ยายกลับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าหลานเขาอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่กับคนดีหรือเปล่าแต่เขามาเห็นช่วงที่ยายกำลังดีอยู่พอดีไงแล้วยังไม่เห็นช่วงยายป่วง <laughs> เขาอาจจะแอบฟังอยู่ <laughs> เขาอาจจะไปดูแล้วแหละคลิปชงคลิปช็อตเอ้ยเข้าไปอยู่ได้ยังไงนะ หลานฉันจะเสียคนหรือเปล่า
เออ
หยอกๆนะคะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ลูกถ้าอยู่ดูไลฟ์ จบแล้วก็ไปซื้อของให้ยายด้วย <laughs> ป๋าบอลเตรียมตัวเลยนะ อาม่าก็เตรียมจะให้ไปซื้อของแล้ว ยายข้างอะไรวะ
แต่ข้างเลย
ยายข้างอะไรสว่างไหมคืออะไร แปลว่าอะไรเซอร์ไพรส์นี่น่ะอาม่าก็จะเจอแบบนี้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ยเนี่ยคืออะไร
อืม ข้างน้องสว่าง
โอ้ ยายข้างสว่างไหมโอ้ยเดี๋ยวก็มองไอ้ข้างไหนก็วะ ข้างนอก ก็ไม่สว่างนะมันจะมืดแล้วเนาะ ไม่สว่างครับ เอาอะไรบ้างครับอาม่าโอ้มาสั่งกันในนี้เลยเอาอะไรบ้างครับอาม่า น่าจะเป็นขนมละมั้งอาม่าน่าจะชอบกินขนมอ่ะ ข้างนอก ฮานาข้างนอกสว่างลูกก็ยังไม่มืดนะลูกยายจะขับรถกลับบ้านเดี๋ยวขับรถกลับบ้านพร้อมกับยายเนาะ เพราะว่ายายถ้ามืดกว่านี้มันก็จะลด มืดไงมันก็มืดไง <laughs> ถ้ามืดกว่านี้มันก็มืดไง ทีน่าลูกชาย หลานค่ะสะพ้ายมาสวัสดีพี่เขาก่อนเลยเนี่ยพี่ทีน่า แต่ผมเห็นด้านหลังมันสว่างอ๋ออันนี้มันเป็นพื้นสวัสดีพี่เขา สวัสดียัง สวัสดีครับอันนี้เป็นหลานค่ะ เซอร์ไพรส์หลานชายยายเอง เริ่มมืดแล้วใช่มัน6 โมงแล้วเนาะ น้ำปลาชูรสแล้วก็ขนมปังด้วยนะลูกกาแฟด้วยเอา จัดไปป๋าบอล บ้านผมเหรอบ้านยายมัน เปิ้ลเป็นลูกไทยออสเตรเลียจ้ะ เซอร์ไพรส์เป็นลูกไทยบวกไทยเลยไม่มีประเทศไหนเลยค่ะ เปิ้ลอ๋อหนูเหรอเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียใช่ไหมลูกคงจะสวยเนาะ น่าจะสวยอ่ะลูกครึ่งยายชอบชอบ อ่ะสะพายยกตะกร้าไปให้ยายสิ ยกไปใส่ไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะเบาๆนะพับแล้วไปแล้วนะคะดูหลานยายให้ด้วยนะคะค่ะ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะอาม่าเดี๋ยวจะดูให้นะคะ ป๋าบอลเขาน่ารักอยู่แล้วแหละ ข้างนอกจะมืดแต่ ดัน ข้างหลังสว่างเหรอเซอร์ไพรส์เอาตะกร้าไปใส่รถนี่เสียงสองเป็นไง
ฮะ
เสียงสองข้างหลังเดินไปก่อนเหมือนเดิมถือดีๆเดี๋ยวมันจะคว่ำ โอ้ยไปสักทีโอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกเขาก็เหงาเนาะมาเล่นอย่างนี้เขาก็ได้มีเพื่อนเนาะเพื่อนคุยเนาะ สวัสดีครับคุณธนัทสวัสดีค่ะ ยายกำลังจะเดินทางกลับบ้านอุ้ยเหมือนจะปวดท้องเข้าท่วมด้วยกันไหม <laughs> พอเจอหน้าคุณธนัทเลยโอ้ยทำไมวะโอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอ้ยเปิดแล้วไม่ใช่หรอ เปิดเอาเปิด เปิดยัง ผ้ายายคว่ำแล้วโดนแน่ เสียงสามสี่วะเหรอเสียงสามเป็นยังไง ปวดท้องขี้อ่ะคุณธนัทมากำลังจะปวดท้องขี้พอดีเลย
จะพูดอะไรอะครับ
ปวดท้องขี้
ฮะ
ท้องขี้
ฮะ
เอ้ยเสียงดัง กลับบ้านแล้วไปด้วยกัน ผมไปยกน้ำให้ก่อนเหรออะไรวะ ไปยกน้ำอ๋อไปยกน้ำนี่เหรอ ได้อันยังกิน ไม่กินข้าวเย็นค่ะวันนี้กินยำอย่างเดียวเลยเมื่อเช้านี่มาแป๊บเดียวไม่ได้มาบ้านหลานชายหลายวันดู เต็มต้นเลยมันสุกหมดแล้ว ให้ดูอันนี้ อันนี้เอาไปแจกเขา เอาไปให้ยามป้อมยามเขาจะ มะม่วงเบา มะม่วงเบา